สวัสดีครับพี่เท่งและพี่หนูนุ้ย วันนี้มีเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะมาคุยกันให้ผู้ฟังได้รับทราบ เรื่องของ โควิด -19 นี่นะครับ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนี่ย สามารถลดความรุนแรงของอาการป่วย และลดอาการเสียชีวิตได้ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินของโลก ตอนนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยทั่วโลกเนี่ยกว่า100 ล้านคนแล้ว โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับเพราะฉะนั้นผมจึงมีคำถามมากมายเลยที่จะถามให้พี่ๆช่วยตอบกันพี่เท่งพอตอบได้ไหมครับสบายมากเราเนี่ยรู้เรื่องไวรัสพี่เท่งรู้เรื่องไวรัสเลยใช่ และพี่หนูนุ้ยเราก็รู้เรื่องไวรัสเราเป็นเพื่อนกัน อ๋อเป็นเพื่อนกันใช่ถ้าเราเป็นเพื่อนพี่หนูนุ้ยและพี่หนูนุ้ยก็ไม่ติดไวรัสสิใช่เราเป็นเพื่อนกันเราไม่ติดอยู่แล้วแต่ถ้าใครเป็นศัตรูกับไวรัสเหรอหนูนุ้ยถ้าเท่งเป็นศัตรูกับไวรัสเท่งก็โดนไวรัสจัดการ เพราะฉะนั้นเราอย่าทำตัวให้เป็นศัตรูวิธีการที่เราไม่ทำตัวเป็นศัตรูกับไวรัสนี่เราต้องทำยังไงบ้างเราอยู่เฉยๆนะอยู่บ้านให้มากที่สุดห้ามเคลื่อนไหว หากเคลื่อนไหวเพียงก้าวเดียวเราก็อาจจะเป็นเหยื่อของเขาก็ได้โอ้วิธีที่ดีที่สุดคือไม่ต้องเคลื่อนไหวใช่แล้ว แล้วคำถามที่ว่าจะมาถามนี่มีอะไรบ้างครับ ทำไมเราจึงควรฉีดไวรัสป้องกันโรคโควิด พี่หนูนุ้ยตอบได้ไหมนี่คือคำถามที่หนึ่ง อ๋อคำถามที่หนึ่งเนี่ยหนูนุ้ยตอบดีไหม ทำไมเราจึงควร ฉีดป้องกันไวรัสโควิดนั่นหรอการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัส 19 นี่เราสามารถลดความรุนแรงของอาการป่วยและการเสียชีวิตได้นะ ทำไมอ่ะ ก็เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินของโลก จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยโคโรนานาหรือหน้าก็ไม่เป็นไร โควิด -19 เนี่ย เราถือว่าหลายร้อยล้านแล้วผู้เสียชีวิตนี่มากกว่า2 ล้านถึง3 ล้านแล้วปัจจุบันนี้ก็มีการติดฉีดวัคซีนร่วมทั่วโลกแล้วนะ คนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยก็เป็นหลายล้านโดสแล้วสำหรับประเทศที่มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริการองลงมาคือประเทศจีน และอังกฤษตามลำดับแต่ถ้าหากว่าฉีดตามจำนวนประชากรแล้วน่าจะยกให้อิสราเอลโอ้โหหนูนุ้ยนี่มันรู้จริงเว้ย โอ้ขนาดนั้นเลยครับพี่หนูนุ้ยเนี่ยออกคำถามข้อที่2เดี๋ยวเท่งขอตอบไม่รู้ยากไหม ถ้ายากก็ไม่ตอบ คำถามข้อที่2มีบอกไว้ว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นะครับ คืออะไรครับ วัคซีนป้องกันโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 19 นะในขณะนี้มีด้วยกัน4หลักแบ่งตามเทคนิคที่ใช้ในการผลิต เท่งมีเทคนิคในการผลิตช่อย คือเทคนิคนี่มันมาจากอะไรล่ะเทคนิคมาจากคำว่าอาชีวะเอ้ยไม่ใช่ เทคนิคนี้มาจากคำว่าเทคโนโลยี technical นะ คำว่า technical เนี่ย ร่างคือมันจะมีอยู่4อย่างคือ mRNA วัคซีน mRNA วัคซีนนี่เป็นการผลิตโดยใช้สารพันธุกรรมของเชื้อไวรัส SARS-CoV-2 SARS-CoV-2 ใช่ เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วก็จะทำให้ร่างกายสร้างโปรตีน สร้างโปรตีนอะไรล่ะโปรตีนที่สามารถกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อไวรัสขึ้นมาอ๋อ แล้วถ้าหนูนุ้ยกินโปรตีนเราไม่ต้องฉีดได้ไหมเดี๋ยวหนูนุ้ยจะไปซื้อโปรตีนมากินมีขายเพียบอ๋อหนูนุ้ยที่ชอบกินโปรตีนใช่ไหม อ๋อใช่เราชอบกินโปรตีนโอ้หนูนุ้ยชอบกินโปรตีนถ้าอย่างนั้นไวรัส mRNA ของเท่งเนี่ยถ้าหากว่าเรากินโปรตีนเนี่ยมันจะไม่ติดเชื้อใช่ไหม มันก็ไม่แน่เหมือนกันแหละสุนุ้ยเอ้ย วิธีการผลิตเทคโนโลยีในการผลิตของพันธุกรรมเชื้อไวรัส SARS-CoV-2 เนี่ยนะ พอฉีดเข้าไปในร่างกายปั๊บเนี่ย คือเราจะทำให้ไวรัสตัวนี้เป็น mRNA พอฉีดเข้าไปในร่างกายปั๊บเนี่ยมันก็จะสร้างโปรตีนไอ้โปรตีนที่มันสามารถกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อไวรัสนี้โดยเฉพาะ อ๋อโดยเฉพาะใช่แล้วข้อ2ล่ะข้อ2คือไวรัสคือเขาเรียกว่า viral vector vaccine นี่เป็นการฝากสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัส SARS-CoV-2 SARS-CoV-2 อีกแล้วใช่ SARS-CoV-2 เนี่ยเราเอาสารพันธุกรรมเข้ามาที่เรียกว่า DNA นี่นะเข้าไปในพันธุกรรมของไวรัสชนิดอื่นเอ้าไม่ได้ไวรัสตัวเดียวกันเลยคนละตัวไวรัสอื่นที่มันไม่อยู่ในสภาพที่ก่อให้เกิดโรคอ่ะ อ๋อไวรัสอื่นๆที่มันไม่ทำให้เกิดโรคมีเหรอมีคือไวรัสที่มันหมดแรงแล้วอ่ะโอ้ ไวรัสที่หมดสภาพอ่ะอ๋อเอาไวรัสที่สภาพ พอฉีดเข้าไปในไวรัสพวกนี้ก็ให้พาเข้ามาในร่างกายในระดับเซลล์แล้วก็ร่างกายค่อยสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสขึ้นมาแต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการสร้างนิดนึงและในช่วงเวลาที่มันสร้างไวรัสขึ้นมามันจะเป็นยังไงขณะที่ไวรัสทำปฏิกิริยาประมวลผลเนี่ยทางภูมิคุ้มกันเนี่ยเราก็จะมีอาการเจมีอาการเจเหรอใช่และเชื้อไอ้ไวรัสพวกนี้มันจะเป็นไวรัสนี่แหละน่าจะเป็นของแอสตราเซเนกานี่แหละนะอ๋อแล้วพอตัวต่อไปแล้วมันจะเป็นตัวอะไรล่ะฮะตัวต่อไปนี่เราเรียกว่าตัวที่3เรียกว่า protein based vaccine มันเป็นยังไงอ่ะก็โปรตีนบางส่วนของเชื้อไวรัสนะเอาบางส่วนมันมา เอาโปรตีนบางส่วนของเชื้อไวรัสซาโควี2นี่แหละเอาหนามมันมาไงหนูนุ้ยเคยเห็นไหมหนามอ่ะ อ๋อที่เป็นรูปในทีวีนั่นเหรอใช่อันนี้แหละคือหนามไอ้หนามตัวนี้เราเรียกว่าเป็น spike protein เราเอาหนามของมันมาเนี่ยหนามของไวรัสเนี่ยเชื้อไวรัสซาโควี2นะแล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสเอาโปรตีนบางส่วนนะฮะไอ้หนามนั่นนะ แล้วตัวที่สี่ล่ะตัวที่สี่เขาเรียกว่า inactivate vaccine นี่เราผลิตโดยยังไงอะเราผลิตโดยการใช้ไวรัสซาโควี2มันอะไรนะทุกตัวใช้ซาหมดเลยเหรอใช่ แต่เราทำให้มันตายก่อนเสร็จแล้วก็ไปฉีดเข้าไปในร่างกายกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสนะชนิดนี้นี่น่าจะเป็นของจีนนะ อะไรล่ะเป็นของจีนเป็นซิโนแวคโอ้เป็นซิโนแวคใช่ ผมมีคำถามหนึ่งนะครับพี่วัคซีนป้องกันโรคโควิดที่จำหน่ายในท้องตลาดมีอะไรบ้างครับคอนอนี่มันจะมีวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จากบริษัทผู้ผลิตรายใหญ่ที่ได้รับอนุญาตและใช้กันแล้วทั่วโลกได้แก่วัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเทค สหรัฐอเมริกาเขามีอยู่2ตัวนะนุ้ย เขามีตัวไหนบ้างอ่ะมีโมเดอร์นาด้วยมาราโดน่านั่นเหรอไม่ใช่โมเดอร์นา วัคซีนของรัสเซียก็มีเขาเรียกว่ากามิเลยาเนาะหรือว่าสปุตนิกอะไรก็ว่าไปแล้วก็มีวัคซีนของแอสตราเซเนกาของ สหราชอาณาจักรผลิตจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ออกฟอร์ด นั่นแหละ แล้วก็มีวัคซีนซิโนแวคของจีน จีนก็มีอยู่2ตัวคือซิโนฟาร์มด้วยและประเทศไทยเรามีวัคซีนอะไรประเทศไทยเนี่ยยังก็มีการพิจารณานำเข้าลูกเดียวโดยวัคซีนที่นำมาใช้นั้น จะต้องผ่านการขึ้นทะเบียนได้รับอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาซึ่งเรียกว่าอย. อย.แปลว่าอะไร อ๋ออย.นั่นเหรอก็อาหารและยาไงอย่างถูกต้องรวมถึงการอนุมัติใช้แล้วหลายประเทศได้รับการรับรองจากองค์กรอนามัยโลก World Health หรือ WHO อ๋อขนาดนั้นเลยนะคำถามที่4ครับพี่ คำถามที่4จะถามพี่ว่าในวิธีการป้องกันไวรัสโควิด -19 นะใครได้รับการฉีดวัคซีนไวรัสโควิด -19 นะครับใครควรฉีดอ่ะเอาหนูนุ้ยตอบบ้างนี่เราเบื่อแล้วเราเหนื่อยแล้วเป้าหมายของการใช้วัคซีนก็คือเพื่อลดอาการรุนแรงการเสียชีวิตจากโรคและการสร้างภูมิคุ้มกันในระดับประชากร เนื่องจากปริมาณของวัคซีนมันมีจำกัดกลุ่มเป้าหมายในระยะแรกคือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้าทั้งหลายเคาน์เตอร์เซอร์วิสทั้งหลาย ทั้งเอกชนราชการรัฐบาลรัฐวิสาหกิจกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดที่มีโอกาสสัมผัสกับเชื้อโรคสูงในผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจโรคไตเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคเบาหวานผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปเนี่ยกลุ่มเป้าหมายในระยะถัดไปเมื่อมีปริมาณวัคซีนมากขึ้นคือประชาชนคนอื่นทั่วไปอ๋อ อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายเลยครับพี่ช่อยข้อต่อไปครับผมจะถามว่าเด็กนี่สามารถฉีดป้องกันโรคโควิดได้ไหมพี่เท่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับการให้วัคซีนของโควิดในเด็กแต่จากคำแนะนำในการวัคซีนแต่ละครั้งนะครับบริษัทผู้ผลิตส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแนะนำให้ฉีดได้ตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปยกเว้นวัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเทคเท่านั้นที่ทำให้ฉีดตั้งได้แต่อายุ 16 ปี แห่งความหลังโอ้อย่างนั้นเลยครับใช่ ที่ถามว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยแล้วก็หญิงให้นมบุตรเนี่ยสามารถฉีดป้องกันโรคไวรัสได้ไหมได้สิปัจจุบันนี้ยังไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับการใช้วัคซีนป้องกันโควิด -19 ในหญิงตั้งครรภ์และก็หญิงให้นมบุตรแต่อย่างไรก็ตามจากคำแนะนำของศูนย์ควบคุมป้องกันโรคแห่งชาติหรือว่า Center for Disease Control and Prevention เราเรียกย่อมาจากคำว่า CDC เนี่ยโอ้ CDC นั่นเหรอของประเทศสหรัฐอเมริกากล่าวว่าหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตร อาจเลือกที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้หากเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงทั้งนี้ควรปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาระหว่างความรุนแรงที่อาจเกิดจากการติดเชื้อโควิดกับอาการแพ้ข้างเคียงของวัคซีนที่เกิดขึ้นมีการแพ้ อาการข้างเคียงของวัคซีนนั้นด้วยเหรอมันก็มีอยู่แล้วเท่งชักเสียวๆแล้วนะแล้วคนมีโรคประจำตัวโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคหลอดเลือดเนี่ยไตวายเรื้อรังเนี่ยโรคหลอดเลือดสมองสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิดได้หรือไม่ ได้เราควรได้รับการฉีดวัคซีนหากไม่แพ้ส่วนประกอบของวัคซีนนะ อ๋อไม่มีส่วนประกอบของวัคซีนด้วยเลยครับพี่ และพี่ทราบไหมครับว่าส่วนประกอบของวัคซีนมันคืออะไรก็บอกไปแล้วในตอนแรกอะเนื่องจากผู้ที่มีโรคประจำตัว ร่างกายอาจจะมีความเสี่ยงอาจจะมีอาการรุนแรงถึงชีวิตนะหากติดโควิด -19 นะอันนี้ไม่ใช่ว่าหากฉีดวัคซีนนะเพราะฉะนั้นต้องควรฉีดและผู้ที่รับประทานยา ลดภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดได้หรือไม่ครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับการใช้วัคซีนไวรัสโควิด -19 ในผู้ป่วย ที่ได้รับยาบางชนิด ที่กดภูมิคุ้มกันรวมถึงผู้ป่วยมะเร็ง ทั้งนี้อาจจะพิจารณาให้ฉีดวัคซีนหากไม่มีประวัติแพ้ ส่วนประกอบของวัคซีน ภายใต้คำแนะนำจากของท่านนะโอ้ หากเคยฉีดเชื้อไวรัสโควิด -19 มาแล้วนี่ครับเราสามารถที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคได้หรือไม่นะครับผู้ที่เคยติดเชื้อโคโรนามาแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อแต่พบว่าระดับภูมิคุ้มกันเนี่ยจะมีการลดระดับลงอย่างรวดเร็วเราก็สามารถติดเชื้อได้อีกแล้วก็แนะนำให้ผู้ที่เคยฉีดติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มาแล้วเนี่ยหลังจากหายป่วยตรวจไม่พบเชื้อแล้วก็พ้นระยะกักตัวตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้วเนี่ยก็ให้ปรึกษาแพทย์เราฉีดเพิ่มอีก เมื่อวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เข็มแรกไปแล้วเนี่ยเราฉีดเข็มแรกเข้าไปแล้วนะครับเข็มที่2เนี่ย เราจะฉีดจากคนละชนิดได้หรือไม่ครับ
ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูล ในประสิทธิภาพและความปลอดภัยของการใช้รับวัคซีนของโรคโควิด -19 ที่ต่างชนิดกัน ระหว่างเข็ม 1 และเข็ม 2 ก็เพื่อให้มั่นใจในประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด จึงจะแนะนำให้ฉีดโควิดวัคซีนชนิดเดียวกันดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล่ะขึ้นอยู่กับวัคซีนอะไรมีอะไรไม่มีแต่ว่าตอนนี้หนูน้อยมีคนฉีดไปแล้วนะเข็มแรก ซิโนแวคเข็มที่2นี่ซินิก้าเขาบอกว่าเขานี่มีความแข็งแรงต้านทานสูงสุดเลย
สงสัยหนูนุ้ยจะต้องฉีดทุกตัวแล้วตัวอะไรมานี่หนูนุ้ยฉีดหมดฉีดไว้ก่อนสร้างความภูมิกันไว้ก่อน
แล้วถ้าฉีดหลายตัวแล้วมันไม่ตีกันเลยหนูนุ้ย
มันไม่ตีหรอก มันจะมีหลายภูมิคุ้มกันมีบอดี้การ์ดหลายตัว
เท่งเอ้ยดีกว่ามีตัวเดียวโอ้จริงนะมีทุกอย่างมี10ตัวหนูนุ้ยก็ฉีดทั้ง10เลยโอ้ยมีบอดี้การ์ด10คน เท่งฉีดตัวเดียวมีบอดี้การ์ดคนเดียวรับรองหนูนุ้ยเก่งกว่าโอ้ น่าสนนะหนูนุ้ยนะ
ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ภายในระยะเวลากี่วันล่ะพี่
อ๋อวัคซีนที่มีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิต้านทานของร่างกายหลังจากที่มีการฉีดโควิดเข้าไปแล้วนี่นะเข็มที่2เนี่ยครับใช้เวลาประมาณ14ถึง28วันก็ประมาณเดือนนึงอะดังนั้นจึงจะมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนให้ครบเพื่อประสิทธิภาพดีที่สุดนะภายใน1เดือน2เข็ม1เดือน2เข็มเลยใช่
และวัคซีนที่ป้องกันโรคโควิด -19 นี่สามารถป้องกันโรคได้นานแค่ไหน
ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลระยะเวลาป้องกันหลังจากฉีดวัคซีนว่าป้องกันติดเชื้อโควิด -19 นี่ได้นานเพียงใดแต่เราพบว่า ป้องกันโรคได้ประมาณ6เดือนขึ้นไปอ่ะ
โอ้ได้6เดือนขึ้นไปเลยครึ่งปีละ
ส่วนข้อมูลในการฉีดกระตุ้นเป็นต้องติดตามคำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วัคซีน ป้องกันโรคโควิดมีความปลอดภัยมากเพียงใดนะครับ
แม้วัคซีนของโควิด -19 เนี่ยนะที่ตัวนุ้ยรู้มานะครับจะมีระยะเวลาการศึกษาไม่นานและก็มีการผลิตใช้ในช่วงเวลาสั้นเนี่ยแต่วัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เนี่ยที่นำมาใช้ในประเทศไทย ผ่านการขึ้นทะเบียนและได้รับการอนุมัติจากแห่งประเทศไทยตามมาตรฐานรวมถึงการมีข้อมูลประสิทธิภาพและความปลอดภัย ของวัคซีนจากการใช้หลากหลายประเทศอีกทั้งยังมีการติดตามอาการที่ไม่พึงประสงค์หลังการจากฉีดและก็รายงานตามระบบที่กำหนดไว้แม้จะมีรายงานผลข้างเคียงที่พบบ่อยเช่นอ่อนเพลีย1ปวดหัว1ปวดกล้ามเนื้อ1และมีไข้1แต่ก็สามารถจะหายเองได้หลังจากฉีดประมาณ 2-3 วัน
ถ้าไม่หายแล้วทำไงอ่ะผลเฉลี่ยข้างเคียงรุนแรงนั้นพบบ่อยครับเช่นการแพ้ชนิดรุนแรง เขาควรระวังและผลข้างเคียงของวัคซีน 19 ในระยะยาวนะครับในปัจจุบันจะ ระยะเวลาที่ใช้การฉีดป้องกันโรคโควิด -19 นานไม่ถึงปีนะครับซึ่งข้อมูลผลข้างเคียง ข้างร้ายแรงของวัคซีนยังพบน้อยทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็จะมีการเฝ้าระวังติดตามอย่างใกล้ชิดหากต้องการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 รวมโรงพยาบาลเราทำได้นะครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ